เจ้จู อุไร แจ้งกิจ กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และสท.อุดม แจ้งกิจ สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ได้ฤกษ์ทำบุญเปิดอพาร์ตเมนต์ใหม่ โดยมีนายกเหล่ากาชาดพร้อมคณะเหล่ากาชาดสมุทรปราการ และสมาชิกกลุ่มสตรีสมุทรปราการเข้าร่วมพิธี คุณอุไร แจ้งกิจ กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และสมาชิกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพสมุทรปราการ ได้ฤกษ์ทำบุญเปิดอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ ใช้ชื่อเหลืองอุไร เลขที่ 468 ภายในซอยปลั่งเป่ง หมู่ 1 ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ โดยได้รับเกียรติจากนางนงรัตน์ คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยสมาชิกของสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพสมุทรปราการ โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์อนุโมทนาเจริญพระพุทธมนต์พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อนำกลับไปฉันที่วัด คุณอุไรแจ้งกิจกล่าวว่าครอบครัวของตนประกอบอาชีพทำหอพักอพาร์ตเมนต์ที่พักมาหลายปี ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ และด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีและปัญหาด้านโควิด -19 ทำคนมีรายได้ลดน้อยลง ตนจึงอยากช่วยเหลือผู้เดือดร้อนโดยการคิดค่าห้องไม่แพง มีที่จอดรถให้ได้กำไรนิดหน่อย เพื่อให้คนพักอาศัยอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป อันไหนช่วยได้ก็ช่วย
กินมาเอาสักขันเลยดีกว่ามั้ง ใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้มาอันตรธานออกไปนะ
ขอให้ถูกที่หนึ่งทุกคน
จ้า
หนูว่าคนเดียวก่อน
ไม่ถูก
รอบแรก
ไม่ถูกก็ใช้ไม่หมดแล้ว
ใช่เหรอมันมา
ไม่ถูกก็ใช้ไม่หมดแล้ว
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน